สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน มื้อนี้สามีก็พาทุกคนมาดูดปลาอีกแล้วทุกคนเนาะมื้อนี้แม่นเฮาดูดปลาอยู่นาพี่น้อง อยู่หนองอยู่น้ำพายในนานี่แหล้วพี่น้องเนาะเฮาดูดเอาแง่นึงพี่น้องนี่เฮาก็ป้านไว้เนาะทางนั้นแม่นพายทางนี้ก็แปลว่าเป็นแง่ขึ้นมาพี่น้องเป็นหนองเนาะแปลเป็นห้องหั้นนะพี่น้อง มีได้แม่นหนองใหญ่เนาะตอนนี้ทีมงานเฮาก็กำลังท่าน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำก็เคยแห้งแล้วล่ะพอเพิ่นตั้งเครื่องดูดไว้แต่เช้านี้เนาะพี่น้องเนาะทีมงานทางมื้อนี้ก็มีอ้ายสุริพลเอ้ยพังอ้ายขี้เข็บเฮาเนาะแล้วก็น้องชายสมจิตแล้วก็มีหลานลูกเอ้ยผู้หนึงพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังรอท่าเก็บปลาพี่น้องเนาะท่าน้ำแห้งนะน้ำกำลังจะแห้งอ้ายเฮาก็เป็นคนแบบว่าไกวน้ำมาพี่น้องเนาะน้ำมันไหลมาแต่พุ่นเฮาก็ไกวแบบว่าคือมันเฮามาคืออันเครื่องดูดน้ำเฮาพี่นะเดี๋ยวเฮาก็รอท่าน้ำแห้งลงไปงมเนาะพี่น้องเนาะได้หรือมิได้ก็ท่ารับชมรับเบิ่งไปพร้อมเดียวนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สามีก็สิไปนอนเฝ้าท่าอันน้ำแห้งพี่น้องเนาะน้ำก็เคยแห้งหมดแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าขี้ตมนี่หลายขนาดทุกคนแหน่จากธรรมชาติก็มีเนาะเฮาก็มานอนอยู่ห่มไม้นี่แหละพี่น้องเนาะปูพดนอนคักๆเผาหนองปลานอนห่มกอหน่อไม้พี่น้องเนาะตอนนี้แม่น้ำเฮาก็แห้งมาแห้งมาแล้วพี่น้องเนาะเฮาก็สิท่าซ่อมเบิ่งปลาพี่น้องเนาะมาเบิ่งว่าเราได้ปลาบ่นะมื้อนี้ปลาก็ชนลายนี่ก็สิชนขี้ตมพี่น้องในขี้ตมนี่เลิกเลิกเพ่งหัวเข้าเพ่งกลางกานะปลาคอนี่คือเรามีได้มันดอกพี่น้องได้ก็คือเราชนน้อยนะเพราะว่าชนลายมันก็ชนตมพี่น้องเนาะส่วนเฮาก็บ่เชี่ยวชาญเรื่องการงมปลาปานเลยพี่น้องน้ำก็มีหลายพี่น้องนี่ไม้ก็หลายอยู่เนาะขี้ตมก็หลายพี่น้องโอ้ย
มีลาย
บุกเป็นบุกพี่น้องเนาะมื้อนี้แดดก็ร้อนพร้อมตอนนี้ก็คือแม่นตอนบ่ายเลยนะพี่น้องนะเฮาก็มายืนยามพี่น้องวันนี้เมื่อยนอนแล้วก็มายืนยามเนาะทางนี้แม่น้ำก็ยั่งอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่นหอยพี่น้องหอยเชอรี่เนาะอยู่ในน้ำนี่นะพายเฮาก็มีหอยเชอรี่หลายพี่น้องทางอ้ายเฮาก็ป้านน้ำไกวน้ำพี่น้องเนาะไกวให้มันไหลลงพูนแล้วพี่น้องเอ้ยไหลไปหาจักดูดน้ำเฮาเนาะห้องนองเฮาก็ยาวเติบพี่น้องนี่ฮอดพุทางนั้นก็แม่นเอ้ยพังเฮาเนาะโอ้ตอนนี้ก็แม่นอ้ายสุริพลเฮาก็ได้ปลาตัวนึงแล้วพี่น้องเนาะปลาดุกเพิ่นไกวน้ำก็ได้ปลาพร้อมพี่น้องปลาชนอยู่ในขี้ตมมันเนาะน้ำก็เริ่มไหลมีทันแล้วพี่น้องนี่ยังเลยเป็นหนองน้อยๆอ่องร่องเนาะไกวมาแต่พูนทาง
อืม
วันทางน้ำ
เทิงพี่น้ำยังไหลอยู่นะ
อยู่นี่ก็มีนะหาปลา
เอ้ยไปเย็นไปเย็นบ่นะ
ปลาคอ้
โอ
อันนั้นก็แม่นปลาพี่น้องเนาะปลาตุ้ยตุ้ยขึ้นตามน้ำไหล
อ่ะเฮาขี้ตุ่มซะแล้ว
หลังไหม
งมมือเก็บนั่นเวน
กี้นี้แม่นสามีเห็นปลารถแล้วพี่น้องเนาะ
แอมมาอีก
ปลารถแล้วปะแหลมๆอะนะพี่น้อง
แถวนั่นแหละ
มันเฮาหันเนาะพี่น้องเนาะชนตมชนเก่งขนาดเฮาไปหันก็งมหาก็ไม่เห็นบัดนี้
มันเป็นจะได้ปลารุดแล้ว
ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วพี่น้องเนาะลงงมปลางมหอยได้เลยพี่น้องเนาะ ส่วนลายกับหอยก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือปลาคอหน้าพี่น้องปลาคอน้อยยังมีเยอะไปเลยเนาะประมาณ
อีทไปไหมมึงเอาคู่
สามนิ้วโป้นี่ละ สองนิ้วพี่น้อง บาดนี้ทีมงานเนาะก็ลงบุกเก็บหอยกับเก็บปลาพี่น้อง
มามาพี่น้องงมปลากับเก็บหอยเนาะ ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วเราก็เริ่มลงงมพี่น้อง ทีมงานเขาเนาะ ปลาใหญ่ท่านได้เห็นพี่น้องเลยหาก็เห็นแต่ปลาน้อย ทีมงานทำแต่ปลา
ทางอ้ายเฮางมปลาได้แล้วก็จับโยนขึ้นมาทางเทิงแคบหนองพี่น้องพี่น้องเนาะ แล้วเอ้ยพังเฮาก็ไปเก็บเสื้อคู่นะกับหลานน้อยเฮาเนาะโอ้ยเพิ่นก็เยอะซอยขนาด
เอาผู้ผู้ขึ้นแล้วผู้อยู่เทิงผู้ เออปลาขออยู่เทิงผู้น่ะนี่
ส่วนเฮาก็งมปลากึบอยู่พี่น้องเนาะ ปลาก็ชนขี้ตมหมดละพี่น้องเอ้ยขี้ตมก็เลิกๆเบิ่งแน่พี่น้องเนาะเพ่งหูเข้า งมต่อไปเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ มื้อนี้จังใดก็ต้องได้แหละปลา เฮาก็เก็บปลาน้อยเก็บจุ้งไปก่อนพี่น้องเนาะยังไม่ทันเห็นปลาใหญ่กะ กุ้งกับหอยก็มีพอได้กินอยู่นะพี่น้องนะ แต่ว่าขี้ตมหลายโพดพี่น้องเนาะ มีรถจกสิสิจกชาร์จเอาละนี่นะ ขี้ตมไปจนมีเยอะได้พี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่หนองปลาเฮาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อากาศอบอ้าวแห้งพี่น้องเนาะบาดแดดบาดบดดีที่แบบว่ามีแดดบดพี่น้องเนาะอากาศนี่ร้อนอบอ้าวขนาดพี่น้อง
ตอนนี้ก็งมปลาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะได้หอยคู่หนึง ปลาเฮาเนาะนี่
อันนี้ก็คือปลาที่เฮางมได้ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะได้พอกินแลงอันได้มีหลายไปเลยทุกคนเนาะบัดนี้ก็สิปั่นพี่น้องเนาะปั่นสองสองพูดปั่นเฮิรนอ้ายกับเฮิรนสามีเนาะทุกคนเนาะ เฮางมปลาโทแล้วเฮาก็เป้งน้ำลงเนาะพี่น้องนองนั้นกะ คันมีฟ้าวมือกะถ้าเบิ่งปลาอ้อก็มีพี่น้องเนาะปลาโซนตมลายขนาดแต่ว่าเฮาไม่ได้รอท่าปลาอ้อเนาะเฮากะงมยาแล้วก็เลยเป้งน้ำลงเลยพี่น้อง เอาซ้ำพ่อได้กินกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะเอามีลาย มื้อนี้ก็ทีมงานเจ็ดเอ้ยน้องเฮาเนาะงมปลาพี่น้องเนาะได้น้อยหนึ่งนะ ขี้ตมเต็มแข้งเต็มขาพี่น้องเนาะ แดดก็ฮ้อน มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปลงเนาะทุกคนแล้วพบกันใหม่เด้อ